เพลงแรก ขอใจแลกเบอร์โทร รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เด็กหญิงโสจิรัตน์ยวนใจ 2. เด็กหญิงณัฐมนใจบุญ 3. เด็กหญิงกิติวิราชรักศิลป์และเพลงที่ 2 เพลงผู้ชายในฝันค่ะ ขับร้องโดยเด็กหญิงณัฐนันท์วิวัฒน์ยุวถาวร 2. เด็กหญิงกรวรรณวิเศษ และเพลงสุดท้ายเพลงแก้วปิ้งไก่ ขับร้องโดยเด็กหญิงเวทการรุ่งเจริญ เชิญรับชมและรับฟังการแสดงได้แล้วค่ะ
เพียงแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะได้มากไปกว่ามันไม่ดีไม่งาม เลยได้พอ ดูใช่เธอ เธอพบมาโทรทางแล้วเอออยากบอกจังเลยที่บ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ใจคนขาดวิว รักเสียความยินดีใช่ไหมแต่ใจของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร เข้าใจและใจยังดีไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียง